ค่ะนักเรียนพบกับคุณครู กันนิกานะคะนักเรียนวันนี้เราจะมาเรียนเรื่องอะไรเอ่ยไก่ขี่ควายไปพบผีตายเรื่องอะไรคะถึงเป็นไก่ขี่ควายไปพบผีตายมาค่ะมาเรียนด้วยกันเลยค่ะนักเรียน
สวัสดีค่ะนักเรียน เมื่อคลิปที่ผ่านมาเราเรียนเรื่องคำควบกล้ำใช่ไหมคะคำควบกล้ำประกอบไปด้วยคำควบแท้และคำควบไม่แท้นะคะวันนี้เราจะมาเรียนเรื่องคำควบไม่แท้นะคะนักเรียนเป็นอย่างไรก่อนอื่นมาทบทวนคำควบกล้ำก่อนว่าเป็นอย่างไรคำควบกล้ำคือคำที่มีพยัญชนะ ต้นสองตัวเรียงกันประสมสระเดียวกัน โดยพยัญชนะตัวแรก ควบหรือกล้ำกับเรือลิงแหวน นะคะนักเรียนต้องมีพยัญชนะต้น2ตัวมาดูมันมีควบอะไรบ้างอันแรกคือคำควบแท้เราเรียนเมื่อคลิปที่ผ่านมาก็คือไก่ขี่ควายไปพบผีตายตะละล่าใช่ไหมคะ ไก่ขี่ควายไปพบผีตาย นั่นคือมีกอใช่ไหมคะกอไก่ ขอไข่นักเรียนไปทบทวนนะคะแล้วเราต้องควบกับเรือลิงแหวนก็คือรอเรือลอลิงและวอแหวนนั่นเองคำควบแท้ ควบไม่แท้เป็นยังไง ควบไม่แท้เป็นยังไงเดี๋ยวครูอธิบายต่อเลยนะคะ คำควบแท้ก็คืออ่านออกเสียงพยัญชนะต้น2ตัวพร้อมๆกันนั่นเองถ้าคำควบไม่แท้ก็จะมีจานโซ่ศาลาสร้อยควบกับรอแต่รอจะไม่ออกเสียงเพราะรอเป็นวิญญาณที่ขอตามมาแต่ไม่ขอแสดงตัวตนค่ะนักเรียนเราไม่ต้องไปออกเสียงมานะคะแล้วอีกอย่างหนึ่งที่พิสดาร ทอทหารควบกับรอ ทอควบรอระดมเปลี่ยนทอรอเป็นเสียงซอเราจะไม่ออกเสียงทะเราะทะเราะนะ เราจะออกเสียงเป็นซอทันทีเลยค่ะนักเรียนมาค่ะเปิดหนังสือเลยนะคะนักเรียนหน้า84ค่ะนักเรียนเรื่องของการอ่านคำที่มีอักษรควบกล้ำนั่นเองนะคะ ลองดูค่ะนักเรียนมาดูเกมเติมให้เต็มนะคะกติกาของเรา ให้นักเรียนเติมพยัญชนะในช่องว่างให้มีความหมายค่ะมาดูค่ะ คำที่หนึ่งค่ะ อะไรเอ่ยภาพนี้มองเห็นชัดเจนมากเลยเติมอะไรคะ สอเสือและรอเรือนั่นเองค่ะแต่เราอ่านว่าสออะสะนออำนำไม่โทน้ำเห็นไหมคะรอเรือเป็นแค่วิญญาณแต่ไม่ออกเสียงแบบนี้เราจะเรียกว่าคำควบไม่แท้นะคะ คำต่อมาค่ะนักเรียนใส่อะไรดีคะ จริงใจอ่านว่าจริงใจ เห็นไหมคะนักเรียนว่า รอเรือเป็นวิญญาณที่ไม่ออกเสียงเวลาเขียนคำอ่านจะไม่นำรอเรือมาเขียนด้วยเพราะเขาไม่มีตัวตนนะคะ ต่อมาค่ะเห็นหรือยัง โอทะเลแสนงามค่ะอะไรคะ ทรายนั่นเองนะคะทอควบรอระดมเปลี่ยนทอลอเป็นเสียงซอเวลาอ่านเราจะอ่านว่าซออายอทรายเราจะไม่อ่านทอรออายอทรายใช่ไหมคะก็ทอทหารกับรอเรือออกเสียงเป็นซอได้เลย อะไรเอ่ยคะนักเรียนทอรออุดอสุดทอรอโอมอส้มทอควบรอระดมเปลี่ยนทอรอเป็นเสียงซอก็เวลาอ่านก็จะอ่านว่าซออุดอสุดซอโอมอส้มรอเรือไม่ต้องออกเสียงนะคะนักเรียนเพราะเป็นคำควบไม่แท้นั่นเอง มาดูค่ะคำควบไม่แท้คืออะไร ก็คือคำที่มีพยัญชนะต้นสองตัวเรียงกันผสมสระเดียวกันเวลาอ่านออกเสียงเฉพาะพยัญชนะ ต้นตัวแรกหรือเปลี่ยนเป็นเสียงอื่นไม่ออกเสียงกล้ำกันแบ่งออกเป็น2ประเภทนะคะคืออะไรคะนักเรียนจำไว้นะคะว่า จะมีควบตัวเดียวคือตัวเรือแต่เรือจะไม่ออกเสียงค่ะเราไม่แสดงตัวตนนะคะพยัญชนะตัวแรกคือ จาน โซ่ศาลาสร้อยควบกับรอออกเสียงพยัญชนะตัวแรกเท่านั้นค่ะ ประเภทที่2ก็คือพยัญชนะตัวแรกเป็นทอทอทหารอดทน ทอทหารอดทนควบกับรอรอทอรอเปลี่ยนทอรอเป็นเสียงซอโซ่นั่นเองนะคะนักเรียน มาดูตัวอย่างคำควบไม่แท้กันนะคะนักเรียนอ่านไปพร้อมๆกับคุณครูนะคะจะได้อ่านถูกต้อง พยัญชนะตัวแรกคือจานโซ่ศาลาสร้อยนะคะควบกับรอ ออกเสียงแค่ตัวแรกคำแรกค่ะ จริงใสอ่านว่าจริงใสนะคะเวลาเขียนจออีกงอจริงซอไอไซไม่โทใสรอเรือไม่ต้องนำมาเขียนคำอ่านนะคะ เวลา เราอ่านแต่การเขียนต้องมีรอเรือต่อมาคำว่าอะไรคะ เราไม่ออกเสียงว่า ปราศัยนักเรียนสังเกตคำนี้นะคะนักเรียน คำแรกก็มีรอค่ะ แต่เวลาเขียนคำอ่านเรายังออกเสียงรออยู่ แสดงว่าคำว่าปลา เป็นคำควบแท้เพราะรอเรือออกเสียงแต่คำว่าใส รอเรือไม่ได้ออกเสียง ใสจึงเป็นคำควบ ไม่แท้ นะคะปลาจะเป็นคำควบแท้นั่นเองต่อมาค่ะคำว่าเศรษฐีใช่ไหมคะเราอ่านแค่สอเอดอเศรษฐออีถีรอเรือไม่ออกเสียงรอเรือไม่ออกเสียงนี่คือคำควบไม่แท้นะคะคำต่อมาเศษอะไรคะเศรษฐ กิจออกเสียงเศรษฐกิจนะคะรอเรือไม่ออกเสียงเช่นเดียวกัน อาสม อาสมคืออะไรคะคือที่อยู่ของผู้ปฏิบัติธรรมใช่ไหมฤาษีค่ะ อาสมก็อ่านว่าออาสอโอมสมเห็นไหมคะว่ารอไม่ออกเสียง นะคะโศกเศร้าก็เช่นเดียวกันค่ะนักเรียน เวลาเราเขียนคำอ่านนักเรียนสังเกตนะคะสอสอสอเราจะเขียนคำอ่านเป็นตัวเดียวคือสอเสือเท่านั้นค่ะ จะเปลี่ยนจากสอศาลามาเป็นสอเสือนะคะ ต่อมาค่ะคำว่าสายสร้อย อ่านว่าสายสร้อยรอเรือไม่ออกเสียง นะคะเพราะเป็นคำควบไม่แท้ต่อมาเสแสร้งเราอ่านว่าเสแสร้งนะคะนักเรียนสอเอเสสอแองอแสงไม่โทแซงเห็นยังว่ารอเรือไม่ออกเสียงเลยสุดท้ายซ่อมเสริมเวลาเขียน คำอ่านก็จะไม่มีรอเรือเช่นเดียวกันจะเป็นสอเออมอเสริม เมื่อไม่ออกเสียงเขาก็เลยเรียกว่าคำควบไม่แท้นะคะนักเรียนเพราะรอไม่ออกเสียงมันปลอมมาค่ะ มาดูตัวอย่างคำควบไม่แท้ที่เป็นทอรอเปลี่ยนเป็นเสียงซอนั่นเองพร้อมแล้วอ่านไปพร้อมกับครูเลยนะคะเปิดหนังสือภาษาพาทีหน้า85ตามคุณครูไปเลยนะคะพร้อมค่ะ รับทราบฉะเชิงเทรา หาดทรายเศร้าปลาอินทรี ทรัพย์สินพุทธามีสวดทรงไหนสามวัยสม สุดโทมแทรกต้นไทรมัดสีให้สวงอกตรม ทอควบรอระดมเปลี่ยนทอลอเป็นเสียงซอ เปลี่ยนทอลอเป็นเสียงซอนะคะแสดงว่าทอทหารกับรอเรือเวลาออกเสียงต้องออกเสียงเป็น ซอโซ่ค่ะนักเรียน อย่าลืมไปอ่านบทนี้นะคะ ก่อนตอนเข้าเรียนออนไลน์ครูจะให้นักเรียนอ่านนะคะ แล้วก็อัดคลิปมาส่งครูทีละคนด้วยนะคะ รู้หรือไม่คำบางคำที่มีพยัญชนะต้นตัวแรกเป็นทอ และพยัญชนะตัวควบเป็นรอ ถ้าออกเสียงกล้ำกัน จะไม่ใช่คำควบ ไม่แท้ เขาจะเป็นคำควบแท้นั่นเอง เช่นนออีนิทอรออาทรา นักเรียนสังเกตนะคะ นิทรา ไม่ได้อ่านว่า นิสา นักเรียนนิสายัง นิสาแปลว่านอนเหรอ นิทรา ออกเสียงทอทหารกับรอเรือเห็นไหมคะ เมื่อออกเสียงแบบนี้เราเรียกว่าควบแท้ค่ะนักเรียน ต่อมาค่ะ ทรัมเป็ต อ่านว่า ทรัมเป็ต ไม่ได้เป็นซัมเป็ดนะคะนักเรียนทอทหารกับรอเรือออกเสียงไปพร้อมๆกัน แบบนี้เราเรียกว่าคำควบแท้นะคะ หรือคำที่มาจากภาษาต่างประเทศนั่นเอง นักเรียนคะมาช่วยคุณครูพาน้องหมี กลับบ้านไปหาคุณแม่นะคะหมีอยากกลับบ้าน แต่จะกลับได้ยังไง ก็ต้องกลับโดยการเดินทางผ่านคำควบกล้ำ เราเรียนมาแล้วค่ะนักเรียนว่าคำควบกล้ำมี ควบแท้กับควบไม่แท้นะคะ นักเรียนมาดูคำแรกค่ะ น้องหมีจะต้องเดินผ่านคำว่าอะไรคะนักเรียน ควาย ควอายอควาย เป็นคำควบ แท้ค่ะนักเรียน เราอยากรู้ว่าเป็นคำควบแท้แล้วก็มาดูตัวที่หนึ่งค่ะ ไก่ขี่ควายไปพบผีตาย มีคำว่าควายเห็นไหมคะ ขี่ควายมีคอ และมีคำกล้ำคือแหวน ก็เลยเป็นคำควบ แท้ค่ะ น้องหมีก็เลยเดินผ่านมาได้ ถ้าเราเดินมาทางหวีได้ไหมคะ หอวออีหวี ไก่ขี่ควายไปพบผีตาย ไม่มีหอหีบแน่นอนค่ะ ไม่ได้ค่ะ ทางนี้มาไม่ถูกแน่นอน เราลองมาทางนี้ดูนะคะกรองอกรองเมฆกองไก่ขี่ควาย ได้แน่นอนค่ะนักเรียน เก่งมากเลยนะคะ ถ้าเป็นคำควบแท้นักเรียนสังเกตนะคะ เราแยกกันสองคำค่ะนักเรียน คำแรกนะคะ เราลองตัดลอลิงออกไป เราจะอ่านเป็นกล่อง แล้วเราลองตัด กอไก่ออกไป มันจะอ่านเป็นอะไรคะนักเรียน เป็นคำว่าล่อง นี่คือคำควบ แท้แน่นอนค่ะ ถ้าสามารถอ่านโดยใช้สระเดียวกันได้นะคะ นักเรียน อ้าวต่อค่ะ เราจะไปต่อได้ไหมคะ มาทางจมูก ไก่ขี่ควายไปพบผีตาย ไม่มีเลยค่ะ ไม่มีจอ ต้องมาทางเดิมค่ะ ขอวออานอ ขวาน เพราะมาจากไก่ขี่นะคะ ขออีขี่ไม่เอกขี่เป็นขอนั่นเอง ต่อมาไปทางถอ ไก่ขี่ควายไปพบผีตาย จานโซ่สลาสร้อย ไม่มีสักคำเลย ไม่ใช่แน่นอน น้องหมีจะไปไม่ถูกทาง ต้องมาทางนี้ค่ะ ปรอาปลา ไปได้แน่นอนค่ะ เป็นคำควบแท้ ต่อมาถ้าเราจะไปทางตลาดล่ะคะ ไก่ขี่ควายไปพบผีตาย มีคำว่าตายด้วยค่ะนักเรียน มีคำว่าตายด้วย แล้วก็มีเรือลิงแหวนก็คือลอลิง แต่คำนี้ไม่ใช่เพราะอะไรคะ เพราะมันอ่านว่าตลาด ไม่ได้อ่านว่าตราด ตราด ตราด ตอเต่ากับรอเรือไม่ได้ออกเสียงพร้อมกัน มันออกเสียงกันคนละครั้ง ตอเต่าตัวแรกอ่านว่าตะ เห็นไหมคะ ลอลิงก็อ่านว่าลาด ไม่เกี่ยวข้องกันนะคะ ตลาดนั่นเอง ต่อมาเราต้องมาทางนี้แล้วค่ะ สร้อย สอรออยสอยไม่โทสร้อย รอเรือไม่ออกเสียงแบบนี้เราเรียกว่าคำควบไม่แท้ใช่ไหมคะ เพราะรอเรือมาด้วยแต่ไม่ออกเสียง ถ้าเรามาทางนี้ล่ะคะ ขอนอ ไก่ขี่ควายขี่ได้ แต่ไม่มีเรือลิงแหวนเราเลยไปไม่ได้ค่ะนักเรียน เราก็เลยมาทางนี้ค่ะ ขอรออุยอคลุยไม่เอกคลุยเป็นคำควบแท้สุดท้ายค่ะ ทอควบรอระดม เปลี่ยนทอรอเป็นเสียงซอ นักเรียนหาทางให้น้องหมีกลับบ้านได้แล้วเก่งมากๆเลยค่ะ มาดูสรุปคำควบกล้ำนะคะ คำควบกล้ำแบ่งเป็น2อย่างก็คือ ควบแท้และควบไม่แท้ค่ะ ควบแท้เป็นยังไง อ่านออกเสียงพยัญชนะต้น2ตัวพร้อมกัน โดยมีพยัญชนะต้นตัวที่1เป็น ไก่ขี่ควายไปพบผีตายนะคะ ไก่ขี่ควายไปพบผีตาย แล้วควบกับเรือลิงแหวน จึงเรียกว่าคำควบแท้ แล้วอ่านออกเสียงพร้อมพร้อมกันใช้สระเดียวกัน มาดูคำควบไม่แท้บ้างค่ะ คำควบไม่แท้มีพยัญชนะตัวแรกคือ จาน จาน โซ่ สร้อย ศาลา ควบกับรอ แต่รอไม่ออกเสียงนะคะ เพราะเป็นวิญญาณขอติดตามมา และอีกตัวหนึ่งค่ะ ทอควบ รอระดม เปลี่ยนทอรอ เป็นเสียงซอ เราเรียกว่าคำควบไม่แท้นะคะ นักเรียนอย่าลืมไปทบทวนนะคะว่าคำควบแท้กับคำควบไม่แท้ต่างกันอย่างไร ต่างกันตั้งแต่พยัญชนะต้นตัวที่1 แต่ตัวควบกล้ำคล้ายกันคือรอเรือ แต่ คำควบไม่แท้ไม่มีลิงไม่มีแหวน ควบไม่แท้ไม่มีลิงไม่มีแหวน แล้วอีกตัวหนึ่งก็คือทอควบรอระดม เปลี่ยนทอรอเป็นเสียงซอค่ะ งานที่นักเรียนต้องทำในวันนี้นะคะนักเรียนแบบฝึกทักษะภาษาหน้าที่ 60 และแบบฝึกหัดเรื่องคำควบแท้และคำควบไม่แท้คือตะกร้ากับนกอินทรี ตะกร้ากับนกอินทรีนักเรียนอย่าเพิ่งทำนะคะ ให้นักเรียนมาทำพร้อมๆกันในห้องเรียนออนไลน์ หรือใครที่เรียนไม่ได้เรียนออนไลน์ นักเรียนก็ทำส่งครูแล้วดูตามด้วยนะคะ จะได้ไม่ผิด สำหรับคำควบไม่แท้วันนี้ครูเชื่อว่านักเรียนเข้าใจแน่นอน ถ้าไม่เข้าใจกลับไปดูคลิปค่ะ รับทราบฉะเชิงเทราหาดทรายเศร้าปลาอินทรี ทรัพย์สินพุทธามีตัวทรงไหนตามวัยสม อย่าลืมไปท่องมาแล้วอัดคลิปส่งคุณครูนะคะ วันนี้สวัสดีค่ะนักเรียน